สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านทุกคนค่ะคลิปนี้นะคะก็จะเป็นสูตรเด่นบนล่างของหวยลาวนะคะท่านผู้ชมเรามาดูกันสูตรนี้ยังเป็นสูตรเก่านะคะเดินดีเดินยาวนะคะท่านผู้ชมเดินดีมากเลยในส่วนมากไม่ค่อยหลุดนะ นะคะ มาดูกัน ทีนี้วิธีการคำนวณค่ะ อันนี้นะคะหลักหมื่นนะคะหลักหมื่นบวกหลักหน่วยบนนะคะทีนี้เรามาบวกกันดูนะ งวดนี้นะงวดนี้9บวก9ค่ะ9บวก9เป็น8ค่ะ8 9นะคะแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็เอา8มาบวก9นะคะงวดที่2นะก็เป็นลงท้ายเลข7ค่ะ7 8ค่ะ ก็เข้าที่ตรงนี้เนาะ หลักร้อยบ้างหลักหน่วยบ้างนะคะ แล้วเอา7มาบวก1ค่ะ7บวก1เป็น8เป็น9แบบนี้ค่ะ ก็เข้านี่เข้า3ตัวเลยนะ4บวก9ค่ะ4บวก9เป็น13นะคะ3 4ค่ะ8บวก2นะคะ ก็เป็น0ค่ะ0 1ค่ะ รู้สึกเอียงๆเนาะ ทีนี้มาดูกัน อีกงวดที่6ที่7กันก็แล้วกันนะ3บวก2ค่ะเป็น5นะคะ5 6ค่ะ อันนี้มาเข้าที่หลักพันเนาะ เข้าที่10ล่าง ดูงวดที่เพิ่งออกไปค่ะ6บวก7ค่ะก็เป็น13นะคะ3 4ค่ะ เข้าทั้งหน่วย ทั้งหน่วยทั้งพัน หลักหน่วยหลักพันเลยนะคะ ใครยังชอบสูตรนี้นะคะก็ลองตามดูนะ ลองตามดูนะคะงวดนี้หลัก พันไม่ใช่หลักหมื่น นี่นะคะหลักหมื่นหลักหน่วยบนนะคะ เอา6ค่ะ อันใดดิ ไม่ใช่2นะคะ2บวก4ค่ะ ขอไปค่ะ 2 บวก 4นะคะก็เป็น6ค่ะ6 7นะคะงวดที่จะออกนี้จะมีหรือเปล่านะ เราก็ไม่รู้ว่าสูตรนี้เดินต่อหรือเปล่านะบอกไว้ก่อนนะแต่ว่าเขาเดินดีนะอันนี้พี่ช้างก็เอามาแค่ท่อนเดียวนะเอาให้ดูแค่ย้อนหลังแค่นี้เองนะ เนาะดู ความจริงเขาเข้าก่อนหน้านี้มานานมากเลยนะสูตรนี้นะ ประมาณนี้นะเขาไม่ชนกันเลยนะ3สูตรงวดนี้ไม่ชนกันนะหรือว่าเขาจะมาเอามาจับคู่กันหรือเปล่านะท่านผู้ชมที่ ไม่ได้เข้ามาในกลุ่มนะคะอยากเอามาจับคู่กันก็แล้วแต่นะคะนะแล้วแต่นะคะลองจับดูแล้วแต่โชคนะอันนี้มาแจกสูตรค่ะแจกสูตร3ตัวบนนะคะท่านใดที่ชอบนะคะก็เอาไปเลยนะคะมันจริงหรือเปล่าที่พี่ช้างเอามาให้ดูคำนวณตามนั้นหรือเปล่านะ งวดนี้นะ มันมีพี่ช้างก็เอามาแค่ท่อนนี้ก่อนหน้านั้นสูตรนี้เขาเคยเข้าค่ะท่านผู้ชมเขาเคยเข้านะคะแล้วมางวดนี้เขาไม่เข้านะคะไม่เข้าเสร็จแล้วเราก็ไม่เอาไงไม่เอาแล้วก็ไม่ได้แจกในกลุ่มใช่ไหมคะ พี่ช้างก็เลยเอ๊ะคิดว่าลองกลับไปคำนวณดูเขาเข้าหรือเปล่าสูตรนี้นะพี่ช้างก็เลยลองมาคำนวณดูนะแต่ FC ที่ในกลุ่มก็บอกว่าอันนี้ทำไมไม่ให้ผมเลยไม่มีเลยไม่มีให้ใครสักคนค่ะเพราะว่าพี่ช้างแค่เอามาย้อนหลังดูว่าเขากลับมาเข้าหรือเปล่าเท่านั้นนะคะเราไม่รู้งวดนี้หลุดแล้วงวดนี้ยังจะมาคำนวณให้เขาเขาไม่เอาหรอกค่ะ FC เขาก็ไม่เอาหรอกค่ะเพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่างวดนี้เขาจะกลับมาเข้าไงคะอันนี้มาพูดให้ฟังเฉยๆนะคะไม่ใช่ว่าโอ้แจกแล้วไม่ได้แจกคนคนเดียวไม่ใช่นะแจกต้องแจกทุกคนค่ะ ที่นี่นะงวดนี้เขากลับมาเข้าใช่ไหมคะแล้วงวดที่ออกงวดนี้นะเขาไม่เข้านะเขาหวิดไปแต้มเร็ว นะแต้มเดียวเลยนะอันเนี้ยเห็นไหมคะหวิดตัวนี้ ถ้าสมมุติว่าเป็น4ถ้าเราเพิ่มแต้มไปนะคะถ้าเราเพิ่มแต้มไปนะ ก็จะเข้าเลยนะสูตรนี้นะท่านใดที่ยังชอบนะคะก็ลองเอาไปคำนวณดูก็แล้วกันนะส่วนงวดนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะท่านผู้ชม ลองดูพี่ช้างก็เลยลองเพิ่มแต้มเข้าไปนะ เพิ่มแต้มเข้าไปท่านใดที่ชอบนะแต่สูตรใหม่ของพี่ช้างที่พี่ช้างหามาได้นะคะที่เอาให้ FC ไปกับสูตรเก่าอันนี้นะ ก็มีชนกันบ้างล่ะค่ะนะคะแต่ว่า ท่านใดที่ชอบตัวที่ชนต้องมาถามด้านในนะคะบางท่านก็บอกว่าทำไมไม่ลงไม่สรุปที่ใน YouTube เลยนะ เนาะพี่ช้างก็ ในกลุ่มเนาะเขาก็มีเพิ่มอันนั้นอันนี้ให้พี่ช้างก็ต้องให้เขาเนาะใน YouTube พี่ช้างก็ลงให้อยู่แล้วก็ลองคัดดูเอาเองนะคะ บางท่านก็บอกทำไมไม่สรุปให้ด้านนอกเลยนะ บางท่านก็ไม่ช่วยพี่ช้างดูคลิปเลยนะคะดูแต่ไอ คลิปสรุปนั้นอย่างเดียวนะคะพี่ช้างก็ไม่มียอดวิวพูดจริงๆนะคะพูดตรงๆนะคะก็ยอดวิวมันไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะคะยังไม่ถึง1สลึงหรือเปล่านะคะพูดตรงๆนะบางท่านก็ไม่ได้ช่วยดูอะไรโฆษณาเลยนะ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจกันนะถ้าอยู่ตามยอดวิวนี้ไม่มีใครอยู่รอดนะคะบอกไว้ก่อนนะคะเราต้องเสียสละมาทำตรงนี้โดยตรงนะเพราะฉะนั้นถ้ารอแต่ยอดวิวตรงนั้น ไม่มีอะไรเลยนะคะพูดตรงๆนะ บอกไว้ก่อนนะคะบางท่านถ้าเราสรุปให้แบบนั้นเขาก็ไม่สนใจเลยเอาแต่ยอดสรุปก็พอ ไม่ช่วยกันดูเลยไม่ช่วยกันพิจารณาดูเลยว่าจะเอาตัวไหนบ้างเพราะฉะนั้นเอาอย่างนี้ไปคิดเอาเองตัดเอาเองคิดเอาเองบ้างนะคะจะได้รู้ว่าการคิดเอาเอง มันหนักแบบไหนนะเราต้องคิดอะไรเยอะแยะมากมายนะมันเป็นแบบนั้นนะ ส่วนสูตรนี้นะคะท่านผู้ชมท่านใดที่ไม่อยากคิดเยอะนะคะก็เท่ากับว่า ให้พี่ช้างช่วยคิดนะคะเข้ามาในกลุ่มให้พี่ช้างช่วยคิดนะคะเขาก็แบ่งปันค่าขนมนมเนยนะคะท่านใดที่ชอบให้ช่วยคิดช่วยตัดให้นะคะมันก็ต้องมีแบ่งปันเล็กๆน้อยๆประมาณนั้นนะคะอันนี้ไม่ได้บังคับนะ ท่านใดชอบค่อยตามเข้ามานะไม่ชอบไม่ต้องเข้ามานะคะไม่ได้บังคับนะคะ โซนที่ในสูตรนี้นะ พี่ช้างลองหยิบให้ดู1คู่นะคะถ้าสมมติว่าหยิบถูกคู่ก็ถือว่าโชคดีมากๆแล้วนะคะลองดูนะคะเดี๋ยวพี่ช้างจะลองดูในนี้จะเอาให้แค่ชุดเดียวถ้าสมมติว่าเขาถูกในชุดนี้นะ อย่าลืมแบ่งปันกันบ้างนะถ้าสมมติว่าถูกที่ตัวพี่ช้างหยิบให้แค่เม็ดเดียวก็แล้วกันนะคะ ลองดูนะ แค่นี้นะลองแยกคู่ดูนะคะแต่ก็อันนี้จะเป็นหวยลาวนะคะ ที่ไทยนะคะงวดนี้นะคะเอาติดอันนี้ไว้นะติดที่มีตัวเก่าก็แล้วกันนะคะตัวเก่านั้นนะคะ ตัวเก่านั้นก็จะมีอะไรมี2มี6มี9ใช่ไหมคะ เอาติด6กับ9หรือติดกับเลข2ไว้บ้าง ก็แล้วแต่นะคะ โซนด้านล่างนะคะก็ เหมือนที่ช้างพูดไปแล้วค่ะไม่9ก็6ไม่6ก็9ก็ลองติดดูนะคะไม่ว่าจะเป็นบนหรือล่างนะคะลองติดไว้ดูนะคะไม่6ก็9ไม่9ก็6น่าจะประมาณนั้นนะคะท่านผู้ชม ประมาณนี้ก็น่าจะเข้าใจบ้างแล้วนะถ้าสมมติว่าอันนี้ไม่มี6ไม่มี9ใช่ไหมคะ ท่านผู้ชมก็ลองไปหาที่ในเนี้ยที่มันมี6มี9ก็แล้วกันนะคะโซนที่ไม่มี6ไม่มี9ก็อันเนี้ยไม่ต้องเอานะอันนี้ไม่มี6ไม่มี9ใช่ไหมคะอันนี้มี6นะ6ตัวนี้เขาก็เคยออกแล้วนี่ก็ไม่ต้องเอานะ ก็เอาที่ตัวที่มี6มี9เอาลองไปดูนะคะไม่จำเป็นต้องเอาทั้งหมดนะ เอาตัวที่ชอบก็พอนะคะท่านผู้ชมอันนี้แจกแล้วนะสูตร อย่าเห็นไหมคะพี่ช้างคำนวณจริงๆไหม คำนวณจริงไหมคะดูสิ บางทีเราก็ไม่อยากให้เห็นเนาะเวลาเห็นแล้วเอาไปทำกันเยอะแยะมากมายเราเป็นคนหามาเราแบบ เหนื่อยนะ คนที่หาสูตรนะ พูดตรงๆถ้าท่านผู้ชมอยากรู้นะลองหาเองดูนะคะถ้าหาแค่สูตร2สูตรมันไม่เท่าไหร่หรอกค่ะต้องหาแบบเยอะๆนะจะได้รู้เลยว่ามันหายากนะคะ แบบนี้นะคะ ก็พี่ช้างก็ให้ไปแล้วนี่ไอสูตร เด่นบนล่างใช่ไหมคะของหวยลาวนะ แต่ว่าสูตรที่เราคำนวณนั้นเขาก็มาชนกับตัวนี้บ้างนะคะ ที่เมื่อกี้อะไรนะ6 7 8 6 7ใช่ไหมคะ แต่ที่เหลือ2สูตรนั้นไม่ชนนะจะชนก็ชนแค่ตัวนี้นะ ลองคิดดูค่ะเอามาเทียบชนกันดูนะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ก็ขอให้โชคดีค่ะเดี๋ยวเรามาตามกัน ยังจะมีหรือเปล่า สูตร เด่นบนล่างหรือเด่นล่างหรือเปล่านะคะไม่รู้จะได้ลงหรือเปล่านะก็ขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนเลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ